พี่ไม่ได้ถูกหวยมา พี่ไม่ได้เล่นการพนันได้เงินมา กว่าพี่จะปั้นเงินพี่ขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย พี่ใช้เวลา 27-28 ปีอะและพี่จะยอมให้มันโดนทำลายไปเพราะผู้หญิงคนหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้หรอ
อืม
สิ่งที่พี่อยากได้คือใครสักคนที่อยู่ข้างพี่ แล้วช่วยพี่ปั้นให้มันก้อนมันใหญ่ขึ้นน่ะ แต่ระหว่างทางเราก็ enjoy ไปด้วยกันไง What I own you own it แต่เขาต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเขา contribute อะไรกับพี่อ่ะ อาจจะไม่ได้ support พี่เรื่องธุรกิจ แต่เขา support พี่เรื่องทางใจ
อืม
เวลาพี่กลับบ้านมาแล้วเขาดูแลทุกอย่างให้พี่อย่างตามสมควร แล้วเราไปด้วยกัน คือเราไม่ใช่คนขี้เหนียวที่จะไม่ให้เขาใช้เงินเรา
อืม
แต่มันต้องมีเหตุผล สมมุติเขาบอกว่า ไม่อ่ะ ฉันจะเช่าคอนโดเดือนละ2 ล้านอยู่ พี่ก็บอกว่ามึงหาผัวใหม่เลย กู
<laughs>
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายสองล้าน
ไม่จ่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่จำเป็น
อืม
สำหรับพี่อ่ะ พี่เคยดูพวกคอนโดเช่าอ่ะสำหรับพี่นะ พี่ว่าคอนโด 5-6 หมื่นสำหรับพี่พี่อยู่ได้แล้วอ่ะ
อืม50,000ก็โอเคแล้วพี่
ตามสมควรสำหรับพี่นะ
ใช่
เพราะว่าพี่ไม่ใช่คนติดหรูอ่ะ
อืม